สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมกับ ทีมงานสิงห์บรรทุก ทุกๆท่านนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถกระบะ ทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมบันทึกไว้ในวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ 14 มิถุนายน 2564 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมที่มา ทุกท่านมาเบิง สี่ล้อนะครับรถสี่ล้อสั้น NKR 88 แรง ปี 39 นะครับ รถตัวนี้นะครับ ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 245,000 บาทนะครับ 245,000 บาท สำหรับ NKR 88 แรงปี 39 4ล้อนะครับ เป็นดำครับ เป็นดำนะครับ 245,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับ เริ่ม จากภายในกันก่อนนะครับ ภายในเดิมๆเลยนะครับ ภายในเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับ สียังบ่ทันได้เคยผ่านการ ทำสีมาก่อนนะครับ เดิมๆจากบริษัทเลยนะครับ เดิมๆจากบริษัทเลย พื้นก็ยังบ่ทันได้ผุนะครับ พื้นยังบ่ทันได้ผุ เป็นพื้นเดิม เป็นพื้นเดิมๆจาก บริษัทเลยนะครับ ยังบ่ทันได้ผุนะครับ ยางดีซี่เส้นเลยนะครับยางดีซี่เส้น พร้อม ทางกัดซี่นะครับ กัดซี่งามๆตลอดเส้นเลยนะครับ งามๆตลอดเส้นยังบ่ทันได้ผ่านการทำสีเลยนะครับ กัดซี่เดิมตลอดเส้นนะครับ กระบอกดำเป็นกระบอกดำ2 ตัน 2 ตันครึ่งนะครับ เป็นโครงเหล็กพื้นไม้นะครับ เป็นโครงเหล็กพื้นไม้ ตามภาพนี้เลยนะครับ ตามภาพนี้เลย ยางดีสี่เส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เป็นเครื่อง88แรงนะครับเป็นเครื่อง88แรง เครื่องนี้ก็ ยังบ่ทันได้ล้างอยู่นะครับ เพิ่งมานำยาล้างเครื่องไว้นะครับ แต่ยังบ่ทันได้ฉีดออกนะครับ ส่วนภาษีมีหน้า65นะครับแต่ว่าเอกสารผมแจ้งม.79มาแล้วนะครับ เอกสารแจ้งม.79มาแล้ว เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ผมว่าท่านได้ลงเกียร์ฝากนะครับ บ่ดันเราก็บ่อายนะครับ สำหรับเครื่องนี้ ถือว่าผ่านเลยนะครับถือว่าผ่านเลย เครื่องดีนะครับบ่มีดันบ่มีอายนะครับ เครื่องนี้ถือว่าดีเลยนะครับเครื่องถือว่าดีเลย เครื่องนี้ถือว่าดีเลยนะครับ งามนะครับ รถตัวนี้ขับมาจากพิจิตรนะครับขับมาจากพิจิตรคันเครื่องบ่ดีแท้กะคือสิพัน เขามาบ่ได้ฮอด2ลูก3ลูกนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ รถ4ล้อกลางดำนะครับ ปี39นะครับ 245,000 บาทนะครับ 245,000 บาทสำหรับ4ล้อคันนี้นะครับ สนใจกับติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ฝากทุกท่านไว้นำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ เรากาทาง YouTube นะครับซื้อ-ขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ